เคสวัสดีครับด้วยนะครับผมเจเดอร์328ครับผมมาอยู่กันกับ
โอ้ โห
part 3 Choose Savior เธอคนที่ถูกรักจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกนะครับผม
โอ้ตาย
เงียบเงียบ ถึงอย่างนั้นก็เธอพยายามคว้าเธอมาเป็นของนายให้ได้ล่ะ
<laughs>
สหาย รับทราบ ว่าแต่ก่อนนอน ฉันมีอะไรจะบอกนายอย่างหนึ่งนะ สหาย ฮึม อย่าทำอะไรเขาตอนเขานอนด้วยล่ะตัวเอง กูไม่ใช่เกย์
เกมวัวมึงอะ
อีเทพวิปริต หยอกเล่นหน้าจริงเงียบเงียบหน่อยอายเขาอัดคลิปอยู่
<laughs>
หยอกเล่นหน้าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยล่ะ ว่าหวังว่าคงจะสำคัญจริงๆนะ ไปดูหน้าตัวเองในกระจกในห้องน้ำสิ
มั้ง
มีปัญหาแล้ว กลับมาหาผมนะสหาย ฮึมไปดูหน้าตัวเองในกระจกห้องน้ำแล้วค่อยกลับมาหา อย่ามัวแต่งแซ่รีบไปดูซ่าเทพสูงสุดอย่างผมก็ง่วงนอนเป็นนะรู้ไหมท่านผู้กล้า ไปก็ไปวะ
อ๋อไอ้เหี้ยเกมนั้น
เงียบเงียบ
ไอ้สัตว์กูเล่นมานานแล้วไอ้เหี้ย
เงียบเงียบ จู่ๆคุณก็เกิดอาการตกใจอย่างหนักเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ในกระจกละเรา ไม่มีหน้า
เออกูรู้ตั้งนานแล้ว
ก็เกิดอะไรขึ้นกัน คุณเอามือสัมผัสหน้าของตัวเอง แต่ก็พบว่ามันปกติดีทั้งปากทั้งจมูก หรือแม้แต่หู และตาทั้งสองข้างก็อยู่ครบหมดทุกส่วน เพียงแต่คุณไม่อาจเห็นรูปร่าง
เพราะว่ามันคือโลกเสมือนไง
เพียงแต่คุณไม่อาจเห็นรูปร่างหรือใบหน้าของคุณในกระจกได้ นั่นหมายความว่ายังไงกัน เทพโตะ โอ้ส่งเสียงร้องและเดินออกมาอย่างตื่นตระหนกแบบนั้น แสดงว่าเจอปัญหาเข้าแล้วสินะ นี่มันหมายความว่ายังไง ตกลงฉันเป็นตัวอะไรกันแน่ ใจเย็นก่อนสิท่านผู้กล้าไอ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังเอง ไม่ต้องกลัว คุณค่อยๆนั่งลงบนเตียงใกล้ๆกับเทพโตะและเริ่มตั้งใจฟัง ท่านผู้กล้าไอมีรูปร่างเป็นมนุษย์ปกติไม่มีอะไรผิดเพี้ยนหรอกครับ รวมถึงใบหน้าของท่านด้วย แม้กระผมจะไม่เห็นก็ตามที อะไรกันตกลงหมายความว่ายังไง ที่ฉันปกติแต่นายไม่เห็นหน้าของฉันน่ะ สิ่งที่ผมเห็นในตอนนี้ก็คือ ลูกไฟวิญญาณสีฟ้าลอยได้เหนือคอเสื้อของท่านครับ เหตุที่เป็นเช่นนั้น
เออขออนุญาตขัดจังหวะแป๊บนึงนะคุณ
เคก็เดี๋ยวเพื่อนผมเขาก็จะช่วยกันเล่าว่ามันต้องไปทางไหนนะครับผม
เหี้ย
เหตุที่เกิดเพราะอย่างนั้นท่านผู้กล้าไอมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนยังไงล่ะครับ ในทางกลับกันสาวๆทั้ง4คนน่าจะเห็นหน้าคุณแตกต่างกันออกไป
ถั่วต้ม
รวมถึงคนที่พวกเธอใกล้ชิด ด้วยก็จะเห็นหน้าของคุณแบบเดียวกับที่พวกเธอเคยเห็นครับ
อือฮึ
หรือก็คือถ้าจะให้ผมอธิบายสั้นๆง่ายๆ หากคุณเลือกหนึ่งในสี่สาวคนไหนคนหนึ่งแล้วจีบติดพวกเธอจะ มอบใบหน้าเธออย่างที่เธอเห็นให้กับคุณครับ ฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลย แต่ก็พอจะเข้าใจแล้วนะ ผมถึงได้บอกยังไงล่ะว่าพวกเธอสี่คนน่ะพิเศษมาก อ๋ออย่างนี้นี่เอง เด้บอสมันยากป่ะ
โคตรยากแม่งจากเหลือ10แม่งลดเหลือ3ไอ้คิดดู
โอ้ นอกจากจะไม่ธรรมดาแล้ว
ที่ครั้งเดียวอ่ะเหลือ
ยังเห็นหน้าเราแตกต่างกันอีกตลกดีแฮะ และที่สำคัญพอเราจีบติดก็จะให้ใบหน้าที่เธอเห็นกับเรา
เฮ้ยแต่
อย่างนี้ชักจะลำบากในเรื่องการเลือกจีบแล้วล่ะ เด้ เดี๋ยวถ้าสมมุติเราถึงตอนไหนแล้วเราถามนายนายช่วยตอบเราด้วยนะ
ฮะ อ่าเฮ้ยแต่ว่ากูอาจจะเดินทางผิดกับมึงก็ได้
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะหน้าตาของคุณที่สี่สาวเห็นหล่อทุกหน้าเลยครับ
เชี่ยค้างอย่างเงี้ย
สาบานได้เลย
โอ้โห
ทั้งที่สี่
มึงคิดจริงๆเหรอว่าจะหล่อ
แกไม่เห็นหน้าฉัน แต่ดันพูดอย่างนั้นซะได้นะ เข้าใจความรู้สึกคนอื่นเขาบ้างปะเนี่ย เรื่องหน้าตาของตัวเองเลยนะเฟ้ย เอาเถอะเอาเถอะหวังว่าท่านไอก็คงจะเข้าใจหมดแล้วล่ะครับ โอ้ แล้วก็จากนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะจีบได้สำเร็จ ช่วยเรียกผมว่ามิโดริชื่อในโลกนี้ของผมด้วยนะครับ เข้าใจแล้ว
จ้าจ้า
เย่งั้นเขาขอนอนก่อนนะตัวเอง พรุ่งนี้ต้องไปมหาวิทยาลัยตอนเช้า
<laughs> อันนี้เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
อีเทมวิปริต
<laughs>
เสียงสวิตช์ไฟ ฝันดีนะไอคุง หลับไปซะแล้ว เฮ้อ ถึงจะลำบากใจแต่ก็ ชะตากรรมของโลกขึ้นอยู่กับเราแล้วแฮะ แล้ว ก็ชะตากรรมของหน้าเราอีกด้วย หน้ามหาวิทยาลัยของคุณ เอาล่ะ เรามาถึงหน้ามหาวิทยาลัยของพวกเรากันแล้ว ใหญ่ๆใช้ได้อยู่ หรูหราดี ถึงจะพูดแบบนั้นแต่มหาวิทยาลัยของนัวกับรุ่นพี่ยูสุกิหรูหรากว่านี้หลายเท่าเลยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปสำรวจมาหมดแล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมเป็นคนสร้างโลกเสมือนนี้ขึ้นมาก็ต้องรู้อยู่แล้วสินะครับ ต่อนะครับ ว่าแต่ช่างเรื่องนั้นเถอะ จำไว้นะครับ ถ้าหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็ไปจีบพวกเธอได้ทุกเมื่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับ รู้เอาไว้ ไม่ต้องบอกก็รู้นะ มิโคลิน ไอ อรุณสวัสดิ์จ้า เสียงผู้หญิงคนหนึ่งมา นั่นไง นั่นไง เธอมาแล้ว อะ อรุณสวัสดิ์จ้าทั้งสองคน กำลังโหลดฉาก โย่สวัสดีตอนเช้านะซายุริ จ้ะแล้วไอล่ะจ๊ะเป็นไงบ้าง เออพูดอะไรกับเธอดี ข้อหนึ่งก็สบายดีปกตินะขอบคุณที่ถามนะ สองพอเห็นหน้าเธอแล้วหัวใจมันก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาทันที สามน่ารักเหมือนเดิมเลยนะเอาข้อสามครับผมเชื่อผมชีวิตจะเจริญ
อ้าวตอบอันเดียวกับกูเลยนี่
เออจะจริงเหรอขอบคุณนะไอโอ้ยหน้าแดงโอ้โถเล่นเล่นจูจีกันตั้งแต่เช้าเลยนะทั้งสองคนนี่ไม่ไหวไม่ไหว ทำไมล่ะมิโฮลินอิจฉาที่ไอชมฉันใช่ไหมล่ะอีอี ไม่ไหวเลยจริงๆนะเธอเนี่ย
สายเกรียน
เออถ้าโถมิโดริล่ะก็แต่เมื่อวานไอก็เท่สุดๆไปเลยนะที่จัดการพวกวิตฐานแถมยังเจอนัวจัง และก็ รู้จักกับรุ่นพี่นักเทควันโดระดับชาติอีก มา เมื่อวานสนุกมากเลยละจ้ะไอ เอ๊ะแสดงว่าเมื่อวานเกิดเรื่องอะไรเยอะแยะเลยสินะ แต่ดูเหมือนว่าฉันต้องไปเข้าโรงเรียนแล้วล่ะขอตัวก่อนนะทั้งสองคน ขณะที่กำลังเดินผ่านคุณเข้ามหาวิทยาลัยมิโดริก็เดินมาจับไหล่ของคุณพร้อมชี้นิ้วให้ เจ๋งมากสหายพยายามต่อไปล่ะ รู้แล้วน่าพยายามเปิดโอกาสให้ดีสินะ พูดจบมิโคริก็เดินจากไปอย่างรวดเร็ว เราเองก็ไปกันบ้างเถอะจ้าไอ เราเรียนคณะเดียวกับซายุริสินะ อ่ะอึ้มว่าแต่เราเรียนคณะอะไรแล้วก็ตึกไหนนอ เอ๊ะถามอะไรแปลกๆอีกแล้วสินะเอาเถอะเอาเถอะเดี๋ยวฉันจะพาไปดูเองแหละจ้า อืมเข้าใจแล้วล่ะ ถามอะไรไม่เข้าเรื่องอีกแล้วแฮะเรา ทางเดินบน ระเบียง ห้องนี้ละไอ หน้าห้องเรียนมีป้ายติดไปข้างๆบ่งบอกถึงชื่อห้องอย่างชัดเจน คณะอักษรศาสตร์สาขาวิชาเอกภาษาญี่ปุ่น ใช่แล้วจ้ะนั่นไงอาจารย์คุโดมาแล้วอาจารย์ เสียงผู้ชายอะอรุณสวัสดิ์นะซายุริไอ เสียงฝีเท้าค่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วหยุดข้างหลังลำตัวคุณ อาจารย์คุโดว่าไงไออย่ามัวแต่ยืนเหม่อลอยสิ ตรงนี้กับซายุริสิเข้าห้องได้แล้ว คนคนนี้อาจารย์เราสินะ ทำไมหน้าตาแปลก ใจแบบนั้นล่ะช่างเถอะรีบเข้าห้องได้แล้วซายุริเองก็ด้วยเข้าห้องเข้าห้อง ค่ะอาจารย์คุโดไปกันเถอะไอเข้าห้องกัน อ่ะอึม นี่เรากำลังจะเจอกับอะไรล่ะเนี่ย ห้องเรียนคณะอักษรศาสตร์สาขาวิชาเอกภาษาญี่ปุ่น ห้องนี้มีขนาดใหญ่ไม่มาก แต่นั้นก็ทำให้พอดีกับจำนวนนักศึกษาที่เข้ามาในห้อง ผู้มีคณะเรียนในคณะที่แตกต่างไป มีแค่เพียง 13-14 คนเท่านั้น คุณน้อยกว่าที่คิดไว้ซะอีก เอาล่ะทุกคนมากันครบแล้วสินะ อาจารย์คุโดบอก ตอนนี้ทุกคนใกล้จะจบกันแล้วนะ ดังนั้นพยายามตั้งใจให้เต็มที่และขยันกันหน่อยล่ะ โอ้ย ลิ้นพัน ขอโทษครับ จริงสิ ช่วงเวลานี้เราใกล้จะจบมหาวิทยาลัยแล้ว ทำตัวไม่ถูกเลยแฮะ เพิ่งเข้ามาเรียนแรกๆ แท้ๆ ฮ่าๆ เอาล่ะ มาเข้าบทเรียนกันได้ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาโมเอะซาศาสตร์กัน What the ภาษาโมเอะซาศาสตร์อะไรวะนั่น
เรื่องว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
โมเอะในความคิดในทางชีววิทยา ก็จริงๆแล้วมาคำว่าอีโบบาอะมีบาอะอาจารย์กู ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่เคยปรากฏตัวข่าวว่าขึ้นสมองคนจนมีคนตายมาแล้ว ดังนั้นความหมายที่แท้จริงของโมเอะก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดอาการคลั่งจนได้และกัดกินสมองนั่นเอง นี่ตูกำลังเรียนอะไรอยู่ฟะเนี่ย โมเอะ
อี
ย่อมไม่มีพรมแดน ไม่มีข้อยกเว้น ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถทำกลายเป็นโมเอะได้หมด ดังเช่นสามก๊กเป็นต้น สามก๊กโมเอะ
โอ้ยสามกบห้องเธอ
เอาละมาถึงช่วงคำถาม อาจารย์คุโดพอพูดอย่างงั้นก็เริ่มกวาดสายตามองรอบห้อง เอาล่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดี อาจารย์คุโดมองมาทางนี้แล้ว จงหลบสายตาของเขายังไงดี เพื่อไม่ให้ต้องตอบคำถามโอกาส2 ใน 3ถ้างั้นผมขอกดเซฟไว้ก่อนนะครับผม อ่ะ หมูหงมงมันหมิงม้อยก่อยก้อยพุทธโอเค อันสุดท้ายแล้วกันผม อาจารย์คุโดมองมา ได้ผู้โชคดีแล้ว มา ซายุริ เธอคือผู้ถูกเลือก <laughs> อ่ะเอ๊ะ ไงเป็นหนูล่ะ โล่งอกไปที ดูเหมือนว่าซายุริจะโดนแทนแฮะ เอาล่ะ ซายุริฟังคำถามให้ดีล่ะ สาวขี้อายเป็นสาวเดเละประเภทใด อะไรกันเนี่ย ไม่เห็นจะตรงกับที่อาจารย์คุโดสอนเยย ไม่ต้องพูดมากเลย ตอบคำถามซะ ซายุริลุยโลด ช่วยซายุริดีไหม โห กูเป็นชายชาตรีสู้แม่งเลย
เอ้ยช่วยช่วยช่วยเหอะด่วนเลย
กระซิบ เดี๋ยวฉันช่วยซายุริเอง กระซิบ ขอบคุณมากจากไอ
เพราะว่าถ้าไม่ช่วยแม่งจะผิดมหันต์
สาวขี้อายเป็นสาวประเภท สาวเดเละประเภทอะไร สาวขี้อายเหรอ
ฮะ
ยันเดเละ รู้จัก พอดีพี่ดูบอย ผิด ซายุริหัก5แต้ม <laughs> เวนเอ้ย ตอบให้ โอ้โห ผิด เดครับ
ขู่เฮียอะไรวะ
ใจเย็น
ฮะ
ใจเย็น ก็คือตรงหัวใจเนี่ย มันตอนแรกเรามี5อันเว้ย ตอบผิดทีลดไป3แต้มเลย โอ้โห
ก็บอกแล้วว่ามันโหดอย่างนี้แหละ
ขอโทษนะ ซายุริ ไม่เป็นไรจ้ะ ไอฉันตอบผิดจนชินแล้วล่ะ หัวใจฉัน ถึงซายุริจะพูดแบบนั้น
มันไม่ แต่ว่ากูจีบไอตัวนักเขียนนักนิยายอ่ะ
คุณแต่เธอก็ผิดหวังเล็กน้อย ถึงซายุริจะพูดแบบนั้นแต่คุณเธอก็ผิดหวังเล็กน้อย
กับแซบ
อย่างน้อยเธอก็ไม่โกรธเราอะนะละมั้ง หลังเลิกเรียน
โกเซไอ้เหี้ย
ยามเย็นในที่สุดก็เลิกเรียนสักทีเรียนวันนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิมแล้วนะแล้วจะไปไหนกันต่อล่ะ นั่นสินะ โฮเทลน้องเชื่อพี่ ไอเทพโตะมันคงมองเราอยากที่ไหนสักแห่งแน่ๆเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้อยู่กับสาวๆสินะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนอะไรด้วยสิยังพอมีเวลาเหลืออยู่จะไปไหนดี
ภาคใหม่นะ ภาคใหม่นะ เอ้ย
ไปไหนดีอะเด เด
อืมฮะอะไรคุณ
แป๊บนะครับ ไปที่ไหนดีอันแรกไปมหาวิทยาลัยของนัวอันที่สองติดต่อรุ่นพี่ยูซึกิสามติดต่อโคนากะสี่ไปร้านกาแฟกับซายุริอันแรกดีนะ
เออเออ
อันแรกก็น่าจะดี
เออนั่นแหละเอาแรกอะ
เอ๊จะไปมหาวิทยาลัยของนัวจังงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะซายุริกลับไปก่อนก็ได้นะ แล้วรู้เหรอว่ามหาวิทยาลัยนะไปทางไหน
มาเล่นไหมล่ะโอ้
งั้นก็ไปด้วยกันสิเดี๋ยวฉันพาไอไปเองนะ ฉันเองก็อยากจะเจอนัวจังอีกด้วยสิ เอ๊ะซายุริรู้เหรอว่านัวจังเรียนที่ไหน รู้สิฉันแค่เขินที่จะไปคนเดียวก็เท่านั้นเองหากฉันรู้ว่าไอสนิทกับนัวจังแล้วก็ป่านนี้คงไปหานัวจังบ่อยๆแล้วล่ะ อย่างนี้นี่เองไปกันเถอะ
ดึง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 
แป๊บนะครับขอกินน้ำแป๊บตอนนี้กูเจ็บคอมากเลย
ไอ้นี่แม่งคอแห้ง
ขนาดพี่แบงก์กาโมเขายังต้องมากินเลยครับผมแล้วคนอย่างกู
รู้แล้วครับรู้แล้วครับท่านโอ้โหมึงไม่ต้องพูดมากหรอกโอ้ย
กินน้ำแป๊บขอโอเคต่อกันเลย
อ๋อสีปัญญาชีบอ
มหาวิทยาลัยออราเคิลมหาวิทยาลัยที่นัวกำลังเรียนอยู่
ไอ้เหี้ยที่ไม่สนใจกูเลย
ใหญ่เกินไปแล้ว แถมยังหรูหราเกินคาด
ใหญ่ยาวใช่ป่ะ
หรู ไอเด
โทษครับท่านผู้ชม
รู้กว่ามหาวิทยาลัยของเราอีก อึ้งไปเลยใช่ไหมล่ะนี่แหละมหาวิทยาลัยที่นัวจังเรียนอยู่น่ะ ว่าแต่นัก นัวเรียนคณะอะไรคณะศิลปศาสตร์ ภาควิชาภาษาไทย เสียงนั่นมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณ แม่
ว่าสายันสวัสดิ์ทั้งสองคนมาหาฉันใช่ไหม นัวจังสายันสวัสดิ์เช่นกันจ้ะ
โอ้โหใส่ยาสวัสดิ์
ทักนัวยังไงดีสวัสดียามเย็นนะนัว เพราะคิดถึงเธอเลยมาหายังไงล่ะน่ารักเหมือนเดิมนะนัวจังเอาน่ารักนี่แหละโอ้โหเยี่ยม ฮะพูดจริงเหรอ
ดอก
จริงสิฉันจะโกหกเธอไปทำไมกัน
โดน damage เต็ม
ได้หัวใจเพิ่มเลยอะ แต่เล่นชมนัวจังแบบนี้ต่อหน้าฉัน ฉันก็คงไปไม่ถูกสิไอ งั้นก็แสดงว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันน่ารักตลอดเลยสินะ นัวพูด ใช่ ค่ะ ขอบคุณนะ นัวแอบดีใจเล็กน้อย ว่าทั้งสองคนมาหาฉันทำไมนะ ค่ะก็ ไอบอกว่าอยากจะ มาดูมหาวิทยาลัยที่นัวจังเรียนอยู่นะจ๊ะ เธอก็บอกด้วยไม่ใช่เหรอ ซายูริว่าจะมาหานัวน่ะ อะ อย่างนี้นี่เอง ซายูริอยากจะได้ลายเซ็น
แต่
ฉันอีกงั้นเหรอ
เออ
ฉันให้ได้นะถ้าต้องการน่ะ
จะ ฮะ
ค่ะ คือว่า ซายูริ
อะไรนะ
ถึงกับไม่เป็นเลยทีเดียว
เฮ้ย
ใจบ้องเออ เขินได้น่ารักเลยนะจ๊ะ ซายูริเนี่ย
โอ้ยเฮีย
ก็คือว่า ทำอะไรอยู่เหรอ นัว เอ๊ะ ตายจริงพวกเธอ
เรื่องของมึงดิ
ตายจริง ทั้งสามคนรู้จักกันเหรอคะเนี่ย
เฮียไม่ได้เล่นนานอ่อนเลย
รุ่นพี่ยูสกิ นี่รุ่นพี่รู้จักไอกับซายูริงั้นเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่รุ่นพี่ยูสกิกับนัวจังอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันกันเหรอคะเนี่ย ช่างบังเอิญอะไรเยี่ยงนี้
เก็บเกรดโกดไอ้สัตว์
ใช่ค่ะ ช่างบังเอิญอะไรอย่างนี้นะ มันตลกอะไรก็ไม่รู้สินะ แฮ่แฮ่ มันตลกอะไรก็ไม่รู้สินะ แฮ่แฮ่ อย่างกับตัวเองอยู่ในนิยายยังไงอย่างนั้นเลยฮิฮิ
แป๊บนึงน้องพี่กำลังใช้สมาธิอยู่
พวกเธอก็กำลังอยู่ในนิยายนะสิถามได้ให้ตายสิ
พลังหลงไม่พอชิบหาย
ตลกสิ้นดี ว่าแต่ทั้งสามคนรู้จักกันได้ยังไงเหรอคะเนี่ย รุ่นพี่กับซายูริและไอเองก็คงเล่าให้ฉันฟังด้วยสิว่ารู้จักกันได้ยังไงน่ะ และการเล่าเรื่องขั้นสุดยอดโดยพี่สาวอย่างนี้ช่างเงียบดีจริงๆกันอย่างเงียบๆ
อัน ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้
อ๋ออย่างนี้นี่เองไปเจอกับพวกวิตฐานเขาแล้ว
ย
ไอก็ช่วยพี่ยูสกิสู้สินะ นัวนี่แฟนคลับเยอะจังนะ เยอะขนาดนี้เพื่อนสมัยเด็กที่ไม่เจอกันตั้งปีนึงแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับนัวนั่นมันซายูริไม่ใช่ฉัน เออ ก็อย่างที่ไอพูดนั่นแหละค่ะ จริงสิ นายไม่ได้ขอลายเซ็นฉันนี่นา ก็ว่าอยู่ว่าทำไมนายถึงไม่ได้ขอร้องให้ฉันเซ็นเหมือนซายูริ
โอ้ยเดี๋ยววะแล้ว
แต่มันก็บังเอิญจังเลยนะคะ ที่พวกเราสี่คนรู้จักกันได้แปลกๆแบบนี้ ค่ะบังเอิญสุดๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแดงมาโชว์ไหม
ยังไม่หยุดพูดเรื่องบังเอิญกันอีกใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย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 
พูดอะไรแทรกไปสักเรื่องดีกว่า ทำไมรุ่นพี่กับนัวถึงชุดไม่เหมือนกันทั้งที่อยู่มหาวิทยาลัยเดียวกัน อาจจะพูดไปอย่างนี้สุดยอด สามคนใครหน้าอกใหญ่กว่ากัน จัดแม่งเลย พอดีพี่มันเป็นคนอย่างเงี้ย เขาบอก15บวกก็พากได้ ตายจริง พูดอะไรออกมานะคะ ไอโรคจิต
ปืนในตำนาน
ก็มันน่าคิดนี่ จะเงียบกันอีกนานไหมพวกเธอ
โปรโมชั่นหมดวันนี้ด้วย
แต่ที่ไอ้พูดก็น่าคิดจริงๆนะทั้งสองคน หน้าอกมันไม่สำคัญมากหรอกมีใหญ่ๆไปก็เกะกะเปล่าๆฉันไม่คิดฉันไม่มีความเห็นใดๆไอโนจังก็ถึงนักเขียนชื่อดังเลยนะคะ
มึงกินมาเที่ยวเกม กูโหลดไว้นานแล้ว
แสดงความคิดเห็นหน่อยสิคะ ก็คิดเหมือนกับรุ่นพี่ยูสกินั่นแหละเกะกะเปล่าๆ
ใช่ไหม
จ้อง แบบหัวเราะเบาๆ นี่ของฉันเล็กสุดเลยนี่คะ ไอ ฮ่า ฮ่าหัวเราะอะไรของไอน่ะ มันไม่ตลกเลยนะนี่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของผู้หญิงมากๆเลยนะไอ อุ๊บ <laughs> ถัดโถทั้งสามคนแล้วก็ถึงหน้าอกของฉันเล็กก็ไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะนะคะ ว่าแต่ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะจ๊ะกลับบ้านกันเถอะ ว่าแต่ตกลง ว่านายมาทำอะไรที่นี่กันเหรอไอ แค่อยากมาดูมหาวิทยาลัยนี่เฉยๆก็ไม่มีอะไรมากหรอก งั้นเหรอเอ๊ะแปลกจังเลยแฮะ งั้นก็กลับกันเลยดีไหมไอ งั้นก็ไปกันเถอะไว้เจอกันครั้งหน้านะรุ่นพี่ยูสกิ
จริงสร้อย
อ่ะไว้เจอกันนะไอ
ไอ้สร้อยนี่สร้อยของบาทหลวง
สายันสวัสดิ์แล้วเจอกันคราวหน้านะจ๊ะ
เขาให้มาเลยของวงโยอ่ะ
พูดจบคุณซายุริก็ขึ้นแท็กซี่กลับหอพัก
ให้มาฟรีด้วย พร้อมกับไอ้เนี่ย
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ ท่านผู้กล้าไอ วันนี้เป็นไงบ้างล่ะกูซื้อเลฝากหน่อย เหนื่อยๆสุดๆไปเลยแฮะ
ทุกวันนี้กูยังไม่ตัด
ทั้งที่มหาวิทยาลัยหรือจะไปหาสาวๆเฉยๆ นี่มันหน้าที่ของผู้กล้าที่ไหนหน้าที่ของเด็กมหาลัยชัดๆเอาหน้าเอาหน้าวันนี้เป็นวันที่2ยังเหลือเวลาตั้ง3วันแต่หาจะเลือกคู่พันธสัญญาเร็วๆก็อีกเรื่องนะ ตามอะไรหน่อยสิเทพโตเอ้ยมิโดริน
มันมีแต่ฝุ่น
เรียกอะไรเชิญตามสบายเลยจ้าท่านผู้กล้าไอ มาเรียกมิโดรินก็แล้วกันชื่อน่ารักดี จัดไป ท่านไอ ว่าแต่นายมองฉันอยู่ตลอดเวลาเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอกเทพอย่างผมจะไปมองคุณตลอดเวลาทำไมผมเองก็อยากสนุกเด็กมหาลัยนะ ไม่หรอกเทพอย่างผมจะไปมองคุณตลอดเวลาทำไมผมเองก็อยากสนุกกับเด็กมหาวิทยาลัยเหมือนกันนะโอ๊ยอะ
อะไรเนาะ
ชะตากรรมของโลกตก อยู่ที่เราคนเดียวสินะเป็นเทพที่บัดซบจริงๆวันๆทำอะไรมาบ้างล่ะเนี่ย
เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงนะ คุณขอแทรกนิดนึงนะ
หลายอย่างครับจะเล่นน้ำทะเลเอ่ยขี่จักรยานหนึ่งล้อเอ่ยขับรถชมวิวเอ่ยหรือจะ ดิ่งพระสุธาเอ่ยกิจกรรมแต่ละอย่างสนุกสุดๆเลยล่ะครับ
อิงพสุธา
นี่ตกลงว่านายใช้ชีวิตเด็กมหาลัยหรือไปเที่ยวเล่นเหมือนเด็กโง่ๆคนหนึ่งกันแน่ ช่างเรื่องนั้นเถอะครับว่าแต่การจีบคืบหน้าไปถึงไหนกันแล้วล่ะครับเนี่ย
ได้นิดนึงนะ
เคก็ขอกลับจบคลิปนะครับผมก็คือว่า ขอจบ part ที่2ไปตอนนี้นะครับผมโปรดติดตาม part ต่อไปด้วยครับผมโอเค bye ครับ